ทุกคนสุกัสอยากได้ของเล่นใหม่ก็คือ Furby สองพันยี่สิบสาม
Wow.
ตุ๊กตา Furby รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ตุ๊กตา Furby ตาโตเหมือนน้องซูกัสคนตุ๊กตา Furby ยังมีหลายแบบด้วยนะ แล้วเราจะเลือกกันไหนดีทุกคนเลือกไม่ถูกเลยอะทุกคนจะเลือกตุ๊กตา Furby สีม่วงกับสีส้มมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ น้องซูกัสเลือกตุ๊กตา Furby สีไหนดีคะสีม่วงกับสีส้ม น้องซูกัสเลือกตุ๊กตา Furby สีม่วงนะคะ ตุ๊กตา Furby สามารถทำตามคำสั่งเราได้ด้วยนะทำตามคำสั่งอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิวกันคนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะคลิปหน้าเรามาเจอกันบ๊ายบายทุกคนวันนี้จะมารีวิว Furby แล้วก็ Furblade สองพันยี่สิบสาม รุ่นใหม่ล่าสุดเลย Furby แล้วก็ Furblade สองพันยี่สิบสาม จะทำอะไรได้บ้างอะเราจะทดลองออกคำสั่ง Furby ว่า Furby จะทำตามหรือเข้าใจแล้วที่เราพูดไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราใส่ถ่านก่อนนะคะ ทุกคน Furby จะได้มีพลัง ข้างในกล่องมีเครื่องประดับแล้วก็โบชัววิธีการสั่งคำสั่ง
มีวิ
Furby ด้วยนะปลุก
เรามา
Furby กันเลย Furby กำลังตื่นแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็ให้
เฮ้ย
สุกัสพูดเลย
Furby น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราทดลองออกคำสั่ง Furby กันเลยว่า Furby ทำตามเราไหมไปดูกัน
Dance party
คำสั่งแรกคุณแม่ให้ Furby dance party นะคะทุกคนและเพลงก็ออกมา dance ได้เลยว้าว
ว้า
Furby เก่งมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยอะ Furby ทำตามคำสั่งและเข้าใจเราได้ด้วย
It's true. You are Furby's B F F, a better friend than all the rest. Our friendship never ends. We'll always be best.
Light show.
คำสั่งต่อไปนะคะ คือการสลับสีแล้วก็โชว์สีให้เราดูนะคะทุกคน แล้ว Furby ก็เข้าใจได้ด้วยนะและทำตามคำสั่งที่คุณแม่สั่งด้วยเก่งมาก แล้ว Furby ยังชอบให้เราเกาพุงด้วยนะคะทุกคนเพลินเลยนะ Furby ถ้า Furby ชอบใจหรืออารมณ์ดีจะมีเสียงอย่างนี้ออกมา
Check this move!
Furby ยังชอบให้เราเขย่าเล่นด้วยนะ แล้ว Furby ยังสามารถทำนายอนาคตได้ด้วยนะทุกคน
Hey Furby, tell my fortune.
Magic Furball. Ask Furby yes or no question.
Let you.
ทำสมาธิ
Okay, time to relax.
เขาให้เราทำสมาธิ หลับตานั่งสมาธิ
Comfortably and take ten deep breaths. Ready? Close eyes and think of happiness.
นั่งสมาธินั่งสมาธิ
Close eye.
นั่งสมาธิหลับตา
Breathe in.
หลับตา
Breathe out.
หายใจเข้าหายใจออก
Into how Unai's hands feel. Breathe in. Breathe out.
คุณแม่แล้วก็น้องซูกัสแล้วก็หลับแล้วนะคะทุกคน
Copycat, I love you.
Furby love you so.
Much.
เฟอร์บี้สามารถพูดตามเราหรือตอบโต้เราด้วยนะทุกคน
อะ
เรามาป้อนอาหารเฟอร์บี้กัน
Furby.
กินอิ่มแล้วเฟอร์บี้นอนกลางวันได้เลยค่ะ
Twinkle, twinkle, little.
เฟอร์บี้นอนกรนเสียงดังมากเลย คุณแม่จะลอยสร้อยให้เฟอร์บี้นะคะ ตื่นมาเฟอร์บี้จะได้ใส่สวยๆเฟอร์บี้ตื่นแล้วคุณแม่ใส่สร้อยให้เฟอร์บี้นะคะ เฟอร์บี้สวยมาก น่ารักมากๆเลย เราจะมาทำทรงผมให้เฟอร์บี้กันนะคะ ทุกคนว่าจะสวยไหมไปดูกันเลย เรามาแบ่งช่อผมของเฟอร์บี้แล้วก็มาติดกิ๊บกันเลย เราเสริมสวยเฟอร์บี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเฟอร์บี้สวยไหมถ้าทุกคนชอบเฟอร์บี้มาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูเฟอร์เบตกันว่าเฟอร์เบตจะทำอะไรได้บ้าง เฟอร์เบตมีผมยาวเหมือนเฟอร์บี้เลย เฟอร์เบตยังมีให้เลือกหลายแบบหลายสีด้วยนะคะทุกคน แกะกล่องออกมาแล้วเฟอร์เบตของเราได้เป็นสีฟ้า แล้วยังเป็นพวงกุญแจได้ด้วย เราจะมาปลุกเฟอร์เบตกัน
เฮ้ย
เราเปิดเฟอร์เบตออกมาแล้วเฟอร์เบตตัวเล็กน่ารักมากๆ เฟอร์เบตสามารถร้องเพลงได้สี่สิบกว่าเพลง เราจะให้เฟอร์บี้และเฟอร์เบตคุยกันแล้วทุกคนฟังออกหรือเปล่าว่าคุยเรื่องอะไรมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
Wanna see Furby light up? When Furby listening, say, light show. Uh-huh, yeah, keep talking.
แล้วทุกคนอ่ะชอบเฟอร์บี้หรือเฟอร์เบตมากกว่ากันมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์คลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย